ความลับที่เราคิดว่าจะเก็บไว้สักแป๊บหนึ่งก็ต้องถูกทำลายแล้วเกี่ยวกับชื่อ Roblox คือสภาพตอนนี้คือกิจกรรมในวันนี้คือว่าเราจะมาเล่นยาต้า แล้วเล่นไปถึงชั้นสิบเอาไว้ก่อนเพราะว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าเวลาทำอะไรแม่งก็เหนื่อยไปหมดเอ้ย เออพูดใหม่แล้วกันเนาะ รู้สึกว่าเวลาทำอะไรมันก็จะนั้นไปหมดขี้คือขี้เกียจตัดต่อแหละ แต่น่าจะพอตัดต่อได้อยู่แหละ มือชอบขยับอยู่แล้วก็อย่าถามอะไรจะดีกว่าเพราะว่า ชอบทำอย่างนี้ตลอดแล้วมันสนุกดี เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเล่นด้วยก็มาเล่นด้วยได้นะ คิดอยู่ว่าอยากจะไลฟ์สดอยู่บ้าง ไลฟ์สดหนึ่งร้อย sub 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 ไม่รู้ว่า sub หมายถึงผู้ติดตามหรือว่าอะไรกันแน่ แต่ก็เอาเป็นว่าผู้ติดตามแล้วกันเนาะ ถ้าวันคืออยากจะเล่นกับคนอื่นอยู่แหละแต่แต่นี่คือช่วงเวลาที่ไม่สมควรจะเล่น ก็ ไม่แล้วกัน เอาเป็นว่าเราจะเล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าจะตัดไปแต่ว่าจะตัดไปช่วงที่ถึงชั้นห้าสิบก่อน แบบไม่ใช่ห้าสิบอันนั้นถึงชั้นแบบว่าห้าสิบอะไรเงี้ยแบบเล็กถึงชั้นห้าเนี่ยเราผมจะเปิดให้อันนั้น ห้าสิบก็ชั้นสิบก็จะเปิดให้อีกรอบแต่ถ้าเป็นห้องมืดก็จะเปิดให้เหมือนกันห้องมืดอาจจะเดินมั่วๆหน่อยเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เก่งการเดินห้องมืดสุดๆแต่ถ้าเจอสเปาเนี่ยมีอะไรจะบอกเวลาเจอเมนเลยเมื่อก่อนเนี่ยตัวที่ได้เป็นตัวแรก น่าจะเป็นสเปาเพราะเพราะวิจัยเยอะสุดแต่ตอนไหน วีวีคือมารัวๆแล้วเวลาเล่นเพื่อนส่วนมากชอบเจอไอตัวที่แบบ แฮสโต เพปเปิลคิวรี่วีแล้วก็สเปาคือแบบเกือบไม่ออกแต่ก็ออกอยู่ คือล่าสเปาอยู่ไง แต่ไม่เจอแต่ถ้าถามว่าตัวใหม่ล่าไหมไม่ได้ล่าแต่มันมารัวๆก็ถือว่าดีแหละแต่ว่ามันอีกไม่กี่วันน่าจะอีเวนต์หมดมั้งไม่รู้ยังไงอะ แล้วก็ ticket ที่จะใช้ก็เป็น ticket ประมาณนี้ แต่ยาต้าก็ skin ฮาโลวีน งั้นเรามาเริ่มมาเลยดีกว่า เราจะตัดไปช่วงนั้นเลยละกันไปกุด ตอนนี้มีปัญหา เพราะว่าลิฟต์ไม่เปิดเจอบ่อยแล้วแต่เหมือนว่าน่าจะผ่านไปสักพักก็คงเปิดให้แหละแต่ก็ นะมันนาน อย่าบอกว่ามันจะเล่นไม่ได้เสียได้หมดเลยนะ เล่นไม่ได้ได้เลย เอ่อ บางทีก็อันนั้นกระเด็นออกไปแล้วก็แตกคาลิฟต์ โดนแน่เลย ดูมันทำ งั้นเดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน แล้วถ้าเปิดได้อีกทีเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีนะ ปิดแค่แป๊บเดียวมันก็ออกมาแล้ว แต่ทำไมมันทำอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย งั้นเอาเป็นว่าเราค่อยนี้แล้วกันนะ อ่า บ๊ายบาย ปัญหาใหม่มาแล้วจ้า เก็บของไม่ได้ วิ่งไม่ได้ แล้วก็ไม่เห็นทวิสเตอร์ ก็ถือว่าเราแหลกจนตายแล้ว ก็บอกแล้วว่าช่วงเวลาที่เรากำลังทำ มันเล่นไม่ได้ ก็แง่เนาะ เน็ตกากอะนะ ก็เอาไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ อย่าไปสนใจเลยครับ อย่าไปสนใจเลยจ้ะ มันทำ เอ๊ะ เอ้า อะ โอ้หัวเราะเดี๋ยว เอาเป็นว่าเราค่อยเอาวันพรุ่งนี้ละกันเนาะ โอฮิโป ขนาดฮิโปมันยังแดกแหลกแบบ เออ งั้นเอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้เอาไม่เป็นไรละกัน แค่นี้ไปก่อน บ๊ายบาย เอ่อ ออกผิด เออ โอเค บ๊ายบาย ก็ตัดจบสวยๆยาวอย่างนี้แล้วกันเนาะ บาสโก้รู้ไหมว่าช่องเราทำไมถึงตั้งชื่อว่าบาสโก้ เพราะว่า ตัวละครไอ้คำว่าบาสโก้เนี่ย คือตัวละคร โอ ซี ตัวละคร โอ ซี ฉันเอง คือเอาง่ายๆ คือตัวละคร โอ ซี ชื่อบาสโก้ เดี๋ยวจะบอกร่างกายประมาณว่า บาซี่ บวกบาสโก้ ไม่ใช่ เฮ้ย บาซี่แต่งงานกับโคโค่ที่เรียกไทยว่าโกโก้มั้ง รวมร่างกันได้บาสโก้ งั้นปิดแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ หัวร้อนแล้วตอนนี้ เราเอาวันพรุ่งนี้แล้วกัน แดดดี้โบ บายบาย